ที่ใครๆก็เรียกว่านี่คือน้ำมัน เสน่ห์ แต่ผมกลับนะนี่คือพลังงานที่มันเสริมสร้าง จุดหลอมรวมและดึงสิ่งดีๆเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินการงานสุขภาพและความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างฮะ ต้องเกิดจากความรักและความเมตตาก่อน เช่นเดียวกับน้ำมันนี้ ที่ผมกำลังพูดย้ำย้ำย้ำอยู่เสมอว่าใครสายยานบารมีนาคราชไม่ควรพลาด และนี่คือ น้ำมันที่อาจารย์ตู่ท่านได้สร้าง ร่วมกับโลกใต้บาดาลคือองค์นาคาและนาคีไม่ควรพลาดจริงๆครับสำหรับในเทปนี้ครับกราบสวัสดีครับอาจารย์ตู่ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ฮะอาจารย์อาจารย์ได้วิชายังไงอะไรยังไงเนี่ย สำหรับในเรื่องของผมยังไม่พูดถึงเรื่องของดอกไม้สวรรค์นี่นะ
ครับผม
นะฮะเพราะว่าถ้าพูดแล้วเนี่ยคนก็รู้จักกันหมดแหละแต่สิ่งที่มันนอกเหนือกว่านั้นนั่นก็คือว่าเป็นเป็นส่วนผสมของปู่นาคาและย่านาคีและปู่ศรีสุโธ
ครับ ครับ
อ่า
คือผมจะเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับ เป็นความบังเอิญ นะครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ท่านร่างร่างของปู่สิวโทก็คือพี่พิมพ์ที่เคยมาออกอากาศในรายการนี้เนี่ย
ฮะ
ได้นำตัว
อ่า
ดอกว่านตัวเนี้ยมาให้ผม
ครับ
นะครับ ได้นำตัวดอกว่านเนี้ยมาให้ผม แล้วก็บอกผมว่า พี่เอาตัวนี้ไปใช้ เอาดอกว่านตัวนี้เอาไว้ใช้ไปผสมกับน้ำมันนะครับ แล้วไปใช้ช่วยลูกศิษย์นะครับผมก็บอกผมไม่เอาหรอก
อ่า
ผมไม่เอา เพราะว่าผม ไม่ได้สายประเภทว่าจะต้องมาทำน้ำทำน้ำน้ำมัน เฉพาะการสักลายมือทำอะไรต่างๆ ผมก็ลูกศิษย์เยอะแล้ว อันนี้เนี่ย ร่างปู่สิวโทก็บอกผ่านมาว่าให้เอาตัวนี้มาใช้ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาเยอะ จะมาใช้เยอะ
อ่า อ่า
นะครับอ่ะผมก็ลองมาทำปุ๊บ
อ่า
เราก็เริ่มมาผสมกับในส่วนของตัวน้ำมันจันทร์น้ำมันอะไรต่างๆ ผสมน้ำมันว่านร้อยแปด
อ่า
โดยมีองค์ปู่สิวโทเนี่ยเป็นคนบริกรรมคาถาให้
โอ้โหอาจารย์ อืม
นะครับ แม้แต่ตอนที่ปลูกตอนปลูกต้นว่านตัวเนี้ย ปู่สิวโทก็ทำพิธีปลูกให้
อืม
แล้วก็บริกรรมคาถานะครับ อยู่ที่ในขวดใหญ่เลยโหใหญ่เลยเนี่ยปู่เอามาปุ๊บปู่ก็สวดคาถาให้อะไรต่างๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
บริกรรมคาถาให้ และแกก็บอกว่าเอาไว้แล้วก็ไปสวดมนต์เอาไว้นะ สวดมนต์ทุกคืน ผมก็สวดมนต์ทุกคืน
อ่า
จนผ่านมาเนี่ยปีกว่า
อ่า
น้ำมันเนี่ยถือว่าเป็นการปรุงสำเร็จรูปและ การใช้ดอกว่านตัวนี้เนี่ยต้องเป็นสาวพรหมจรรย์ ในการใส่ลงมานะครับ เป็นสาวพรหมจรรย์เท่านั้น
อ่าฮะ
นะครับ ผมก็เอามาทำเอาสาวพรหมจรรย์มาทำนะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
ครับอาจารย์
มาก
มันมีกรรมวิธี
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากเนี่ยเอาสาวพรหมจรรย์นะฮะ
ใช่ครับ
เอามาเป็นตัวขั้นตอนผลิตอีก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 ขั้นขั้นหนึ่ง
ใช่ครับในการในการปรุงเดี๋ยวนี้ต้องใช้สาวพรหมจรรย์เท่านั้น
อ่าฮะ
นะครับเราก็ใช้ตรงนี้มาเลย
ครับอาจารย์ฮะ
เฉพาะสาวพรหมจรรย์แล้ว
อ่า อ่าฮะ
พอผ่านไปสักระยะหนึ่งสักเดือนสองเดือน องค์ปู่ศรีสุโธมาที่บ้านล่าสุด
อ่าอ่า
ผมก็ให้ปู่ศรีสุโธบริกรรมคาถาตัวนี้ให้
ท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมฮะสำหรับปู่ศรีสุโธที่ผมได้นำเสนอในเรื่องของร่างปู่ศรีสุโธและผมได้สนทนากับท่านโดยที่อ่าร่างปู่ศรีสุโธพูดคุยกับผม ในเทปนี้ท่านผู้ชมครับฮือฮามากจริงๆโดยเฉพาะใน TikTok ตอนนี้มียอดแชร์กันเรียกว่าเป็นล้านนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับในตอนนี้ เขาเชื่อนะฮะเขาเชื่อในสิ่งที่ว่าเพราะว่าทุกคนมีสายยานบารมีนาคราชกันทุกคน รู้ว่าอะไรคือของแท้ของเทียม